สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและกา เอฟ ซี ที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆท่านครับพี่น้อง เมื่อนี้ทีมงานหมอลำเทิงนะครับพี่น้องมีโอกาสได้มาพาพี่น้องมาเที่ยวป่า ครับพี่น้องก่อนสิไปเที่ยวป่าก่อนสิไปชมป่าอีหลีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องหมอลำเทิง ช่องหมอลำเทิงนะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามนะครับพี่น้องธรรมชาติสร้างมา โอ้จะเป็นสวยงามครับพี่น้องในป่า ผมไปเก็บเห็ดท่านผู้ชมผมก็เห็น เอ่อร่องรอยเห็น เอ่อหม่องหินแตกหม่องน้ำไหลหม่องหินมันเป็นสะโงกสะเงกหม่องมันเป็นตะเบิงเป็นตะแยงนะครับพี่น้องผมก็ถ่าย เอ่อมาให้ท่านพี่น้องผู้ชมได้เบิ่งกัน ให้พี่น้องเบิ่งวิวเบิ่งทิวทัศน์ธรรมชาตินะครับพี่น้องของ เอ่อป่าดงดิบ ป่าคนบ่ค่อยอยากไปนะครับพี่น้องมันอยู่ไกลเด้อท่านผู้ชมนะครับ อยู่ที่พุ่นละเขต บ้านดงแถบตำบลห้วยย่างอำเภอโขงเจียมนะครับพี่น้องจังหวัดอุบลราชธานี ผมเข้าป่าหาเห็ด เข้าป่าหาเห็ดก็ได้เห็ดอยู่ดอกพี่น้องรอบนี้บ่ได้ถ่ายเห็ดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง แต่ว่ามาถ่ายโขดหินนะครับพี่น้องถ่ายทิวทัศน์ให้พี่น้องเบิ่ง ธรรมชาตินะครับพี่น้องสร้างตนเองของมันนะครับพี่น้องธรรมชาติของมันมันก็สร้างของมันให้เป็นที่ พึ่งพอใจของมันบอกง่ายๆว่า พี่น้อง นี่คือเฮาไปหาเห็ดนะครับพี่น้องก็ไปเห็นสภาพ สภาพดินฟ้าอากาศไปเห็นสภาพภูเขาลำเนาไพรนะครับพี่น้อง มันสิมีหน้าผามีโขดหิน มีป่าหญ้า มีหลายๆอย่างหลายๆแนวนะครับพี่น้องมีฮอดคนย่างพี่ละนะครับบ่ว่าเอ่อเพราะว่าเฮาไปนำกัน กาประมาณจักหกเจ็ดคนนะครับพี่น้อง ไปนำกันประมาณจักหกเจ็ดคนไปหาเลาะหาเห็ด มันเป็นป่าหกพี่น้องแต่ว่าผมย่างออกมาหม่องมันแปลนผมก็ถ่ายธรรมชาติออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันอันนี้คือหม่องมันแปลนเนี่ยท่านผู้ชมหม่องมันแปลนหม่องบ่มีต้นไม้ได้โอกาสก็ดึงกล้องออกมาก็มาถ่ายถ่ายเพื่ออยากให้พี่น้องได้เห็นกันหลายๆมุมมองนะครับพี่น้องบ่แม่นว่าเขาไปหาถ่ายตั้งแต่อยู่ในกลางป่ากลางดงนะครับพี่น้องมีน้ำตกมีพระลานหิน มีพระลานน้ำนะครับพี่น้องแต่ว่าก็ยังมีหม่องเป็นตะเบิงหลายหม่องอยู่นะท่านผู้ชมผมไปบ่ฮอดนะครับผมไปบ่ถึง ช่วงก่อนๆนี่ผมเข้าไปมันสิมีพระลานหินตาดหินบักใหญ่น้ำตกน้ำตกแบบสูงงามอีหลี แต่ว่ารอบหน้านะครับพี่น้องผมไปผมสิไปถ่าย นำภาพสวยๆมาให้มาให้ท่านได้ดูกันนะครับ มันมีฮอด อ่าเป็นประวัติเก่าๆเป็นประวัติโบราณเพิ่นว่าเป็นทางเกียนโบราณนะครับพี่น้อง มันก็สิเป็นพระลานหินแบบนี้แต่ว่าก็เป็นห้อยเกวียนนะครับพี่น้องเป็นห้อยเกวียนคือมันบอกง่ายๆก็เป็นห้อยหินแตกนะเพียงแต่ว่ามันเป็นห้อยคูนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูอยากให้ผู้ท่านอ่าอยากให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นะครับพี่น้อง อยากให้คนทั่วโลกได้เห็น ว่ามัน อยู่ในกลางป่ากันยังมีหม่อง เป็นตาเบิงมีหม่องเป็นตา อ่อนซ่อนอยู่นะครับพี่น้อง คันสมมติว่านะครับพี่น้อง เพิ่นไปเฮ็ด สถานที่ท่องเที่ยวมันก็สิเป็นตาเบิงหลายหม่องอยู่ดอกนะครับ เป็นตาดูหลายหม่องหลายที่อยู่มันก็มีบอนมันเป็นเดินมันมีเป็นบอนมันเป็นหวะเป็นบาอยู่ แต่ว่าสิมาสร้างวัดสร้างว่าสร้างที่พักสงฆ์นี่มันบ่เหมาะดอกเพราะว่ามันอยู่ไกลขู่ไกลคนนะครับ จากบ้านออกมานะครับพี่น้องผมประมาณโดยคร่าวๆผมคิดว่าคือสิได้อยู่ประมาณจักสามสิบกิโลอยู่ดอก ยี่สิบสามสิบกิโลถ้าสมมุติว่าไปสร้าง ที่พักสงฆ์มันก็บ่ดีดอกเพราะว่ามันสิไกลแฮงกับบ่อนหม่องพระ หม่องครูบาอาจารย์เพิ่นไปบิณฑบาตนะครับ เอ่อเพราะว่ามันก็สิบ่เหมาะแนวนั้นนะครับเอาจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับพี่น้องเบิ่งคลิปไปแล้วก็อย่าสิลืมเด้อพี่น้อง อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกด ซับสไครบ์นะครับพี่น้องหรืออย่าลืมลืมกดกระดิ่ง กดติดตามมุ่นล่ะพี่น้องเขามาแล้วก็มากดติดตามช่องหมอลำเทิงนำแน่ เพราะว่าฝากพี่ฝากน้องมาเบิ่งช่องหมอลำเทิงนะครับพี่น้อง มีสิ่งดีๆงามๆผมก็จะนำพามาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน ให้พี่น้องได้เบิ่งให้พี่น้องได้เห็นนะครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งธรรมชาติ ธรรมชาติมันสร้างตนเองมันบ่มีผู้ใดได้ไปเฮ็ดมันได้พี่น้องหม่องน้ำไหลหม่องน้ำตกหม่องกกไม้เกิดน้ำฟังขอบหินเอ่อหม่อง หญ้าเกิดหม่องหินมันเป็นสะโงกสะเงกนะครับพี่น้องโอ้ยมันก็เป็นตะเบิงอีหลีเลยลังหม่องลังบอนก็ได้จังว่าผมก็อ่อนซ่อนอยู่เด้ อ่อนซ่อนเบิ่งก็เลย จับได้กล้องเอามาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับพี่น้อง อ่าบ่แม่นว่าเฮาย่างไปเลาะเที่ยวหาหม่องมันสิงามสิบ่งามเด้ท่านผู้ชมแต่ว่าเราเดินไปหาเห็ดนะครับเมื่อเห็นสิ่งดีๆสิ่งน่าดูก็จับกล้องออกมาก็ถ่าย ออกมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับพี่น้องเบิ่ง ไปแล้วก็ จะได้ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับพี่น้องให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อผู้เบิ่งคลิปหมอลำเทิงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นพี่น้องนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน แบนมือไปให้ได้แก้วข้าล้านพี่น้องออกจากบ้านก็ให้มีผู้เบิ่งผู้แย่ง ให้พี่น้องมีเงินเต็มถุงให้พี่น้องมีข้าวเต็มเล้า ให้มีอยู่มีกินอย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้อย่าป่วย ร่ำร่ำรวยรวย ถูกหวยรวยรวยเบอร์สู่คู่สู่คนนะครับพี่น้องสวัสดีครับ